มาดูน้องกู๊ดชัญญา พานเฟืองนะครับ มาร่วมการแข่งขันรายการ Martin's Cup นะครับวันนี้วันที่ เก้า มีนาคม หกสิบหก นะครับ หลังจากที่ห่างหายจากการแข่งขันมาประมาณ สอง เดือนเศษๆนะครับน้องกู๊ดก็ มาในนามของสโมสรพีคนะครับ Performance นะครับ น้องกู๊ดอยู่รุ่นที่สี่นะครับเป็นเดี่ยวผสมสองร้อยนะครับ นักกีฬามีทั้งหมดอยู่แปดลูกนะครับลูกที่หนึ่งเป็นของราชนาวีสกทลลูกที่สองลูกที่สองลูกที่สามก็ราชนาวีสกทลนะครับน้องกู๊ดอยู่ลูกที่สี่นะครับชัญญา พานเฟืองนะครับ เป็นของพีค Performance นะครับลูกที่ห้าเป็นของสปรินต์นะครับ ลูกที่หกเป็นของน่านน้ำสมุยนะครับ ลูกที่เจ็ดเป็นของเอโอต้านะครับลูกที่แปดเป็นของโอปัสสวิมนะครับ น้องกู๊ดอยู่ลูกที่สี่นะครับสำหรับสถิติของรายการอยู่ที่สองสี่ห้านะครับ สถิติของน้องกู๊ดอยู่ที่สองสี่สี่นะครับมาดูครับว่าวันนี้น้องกู๊ดจะทำลายสถิติของรายการและสถิติของตัวเองได้หรือไม่นะครับ มาลุ้นกันครับ มาดูครับน้องกู๊ดชัญญา พานเฟืองนะครับจากพีค Performance นะครับ อยู่ลูกที่สี่นะครับอยู่ลูกกลางนะครับ ส่วนฝั่งโน้นก็จะเป็นกองเชียร์นะครับ เยอะแยะไปหมดเลยนะครับมาลุ้นกันครับ กู๊ดอยู่ลูกที่สี่ครับ ขึ้นแท่นแล้วครับ ใส่ชุดสีน้ำเงินนะครับหมวกสีขาวน้ำเงินนะครับ ดูดิครับน้องกู๊ดจะทำเวลาเท่าไหร่ครับออกตัวไปแล้วครับ ท่าแรกเป็นผีเสื้อนะครับ ดึงแล้วครับ ระยะสองร้อยเมตรนี้ต้องต้องรักษาระยะดีๆนะครับประคองไว้ก่อนนะครับขึ้นนำไปเหลื่อมๆครับ น้องกู๊ดขึ้นนำไปเหลื่อมๆครับอยู่ลูกที่สี่นะครับ ว่ายผีเสื้อดึงนำดึงนำไปแล้วครับ ตอนนี้ขึ้นนำไปครับ เหลื่อมๆนะครับ ขึ้นนำไปนะครับดูที่ว่าน้องกู๊ดจะเปิดผีเสื้ออยู่ที่เท่าไหร่ครับผีเสื้อห้าสิบ ครับ ว่ายไปแล้วครับเราดูกำลังน้องกู๊ดกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ เอาเลยครับเปิดอยู่ที่สามสิบ เปิดอยู่ที่สามสิบสามนะครับ เปิดอยู่ที่สามสิบสามนะครับ ต่อไปเป็นท่ากรรเชียงนะครับ ดึงกรรเชียงมาแล้วครับ วางหนักๆครับวางไกลๆครับ เยี่ยมมากครับ มาดูกันครับระยะสองร้อยเมตรนะครับว่าแรงน้องกู๊ดจะเพียงพอหรือไม่นะครับ หลังจากที่ฝึกซ้อมมาเป็นระยะเวลาสักระยะหนึ่งนะครับ สำหรับเดี่ยวผสมสองร้อยเมตรเนี่ย ก็ต้องใช้พละกำลังค่อนข้างที่จะเยอะนะครับตอนนี้ขึ้นนำไปแล้วครับ ขึ้นนำไปถ้าต่อไปจะเป็นกบนะครับ มาดูกันครับว่าน้องน้องกู๊ดจะว่ายกบยังไงต่อนะครับ จะวางแผนยังไงนะครับ ครับหงายเงิบครับออกมาเป็นกบนะครับ ดึงแล้วครับ ดึงแล้วครับ จะทำลายสถิติหรือไม่ครับมาลุ้นกันครับสถิติอยู่ที่สองสี่ห้านะครับสถิติของตัวเองอยู่ที่สองสี่สี่ครับ ครับดึงหนักๆครับ ดึงหนักๆครับนำที่สองที่สามไปห่างพอสมควรนะครับ ประมาณ สามสี่ ช่วงตัวนะครับ ครับไปแล้วจังหวะไปแล้วครับ ถ้าสุดท้ายก็จะปิดด้วยฟรีสไตล์นะครับ ไม่น่าจะมีปัญหาสำหรับน้องกู๊ดนะครับสำหรับการแข่งขันในครั้งนี้นะครับ ในส่วนของเดี่ยวผสมสองร้อยนะครับตอนนี้นำนำนำนักกีฬาคนอื่นๆไปห่างพอสมควรนะครับ แสดงว่าพละกำลังของเธอยังยังยังค่อนข้างจะดีอยู่ครับ จะเปิดอยู่ที่เท่าไหร่ครับ โอ้สองนาทีแล้วครับ สองนาทีแล้วครับเหลือฟรี ต่อไปเป็นฟรีนะครับสองศูนย์สี่ครับ หนึ่งหนักๆครับใส่ให้หมดเลยครับเราลุ้นนะครับลุ้นเวลากันนะครับในเรื่องของสถิติว่าจะทำลายหรือไม่นะครับ สถิติของรายการอยู่ที่สองสี่ห้านะครับ สถิติของตัวเองอยู่ที่สองสี่สี่ครับ แผ่วไปไหม หนึ่งสองศูนย์แล้วครับสองสองศูนย์แล้วครับเราลุ้นกันครับ นำไปแล้วครับน้องกู๊ดชัญญาครับ จากพีคพอร์ฟแมนซ์ครับ มาแล้วครับ สามเก้าได้ไหมครับเลขสามไหมครับเราเห็นเลขสามไหมครับเราเห็นเลขสามไหมครับเราเห็นเลขสามไหมครับ โอ้โหไม่เห็นนะครับสองสี่ศูนย์สี่สามครับ แหมผมลุ้นถึงสอง สองสามเก้าครับนี่มีทุบน้ำสะใจด้วยครับมีทุบน้ำสะใจทำลายสถิติทั้งของรายการและของตัวเองไปด้วยนะครับ สองสี่ศูนย์นะครับ